สวัสดีค่ะ อยู่กับลูกค้า JAECOO Five นะคะ จอสวยมาก ใหญ่เต็มตามากเลยนะคะ แต่ว่าไม่มีแอปพลิเคชันต่างๆให้เล่นนะคะ ก็หนีไม่พ้นนะคะ ต้องมาเพิ่มตัวกล่อง CarPlay นะคะ เป็นอุปกรณ์เสริมยอดฮิตของรถรุ่นใหม่ๆอยู่แล้วนะคะ แค่เสียบเข้าช่อง ยู เอส บี รับสัญญาณก็ใช้งานบนจอเดิมได้เลย ไม่ต้องรื้อไม่ต้องแกะใดๆนะคะ ก็จะมีแอปพลิเคชันต่างๆให้เล่นทัชสกรีนอิสระได้เลยนะคะ เหมือนการเปลี่ยนจอ Android แต่เราไม่ต้องเปลี่ยนนะ ยิ่งใครมีรถหลายรุ่นที่เป็นรถรุ่นใหม่ๆที่มี CarPlay มาก็สามารถไปเสียบเล่นได้ทุกคันเลยนะคะ เขาก็จะมีแอปพลิเคชันต่างๆมาให้ แล้วก็สามารถดาวน์โหลดเพิ่มเติมเองได้ใน Play Store แล้วก็จะมีให้เลือกหลากหลายสเปคหลากหลายราคานะคะในท้องตลาด control พวงมาลัยกล้องหลังใดๆนะคะ ใช้งานเหมือนเดิมทุกอย่างนะคะ ไม่กระทบกับระบบเดิมของตัวรถนะจ๊ะ จะเล่นทีละแอปหรือแบ่งสองหน้าจอก็ทำได้เช่นเดียวกันนะคะ อ่า อันนี้ทำการอัปเดตแล้วก็ลงทะเบียนให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้งาน ปึ๊บ ปึ๊บ นะ แบ่งสองหน้าจอได้ ถ้ารถที่จอเป็นแนวยาวแบบนี้นะคะ การแบ่งสองจอเนี่ยก็จะอยู่ด้านบนด้านล่างแบบนี้ เราจะเลือกเอา YouTube ไว้ด้านบน แมปไว้ด้านล่างก็กดได้เหมือนกันนะคะ อ่า ได้หลากหลายไหม ลื่นไหลด้วยกดปุ๊บมาปั๊บเลย ตัวนี้สเปค แรมแปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ซี พี ยู แปด คอ สองจุดศูนย์ สอง ซี พี ยู ใส่ซิมได้นะคะ อ่า สวยงามเต็มตา ขณะแบ่งสองจอก็เปลี่ยนเพลง เปลี่ยนสถานที่ได้เหมือนเดิมนะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ แป้นพิมพ์ก็มีทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษให้นะคะ อยากกลับแอปเดียว จิ้มเส้นกลางนะคะ ปึ๊บ ปัดแอปที่เราไม่ดูทิ้งไปนะครับ ปึ๊บ ออกจากแอป ปึ๊บ นะคะ Netflix นะคะ ใครมีสมัครไว้ก็ล็อกอินกันได้นะคะ ดูหนังฟังเพลงได้หมดเลย ใครที่อยู่กับรถเยอะๆนะคะ อยากมีแอปต่างๆไว้ดูระหว่างเดินทางระหว่างรอรถติดนะคะ ก็กล่อง CarPlay เลยจ้า ตอบโจทย์มากๆ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ ตามท้องตลาดก็จะมีให้เลือกหลากหลายสเปค หลากหลายราคาเหมือนจอ Android เลยนะคะ มีทั้ง ซี พี ยู สี่ คอ ซี พี ยู แปด คอ แรม สี่ รอม หกสิบสี่ แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ใส่ซิมได้ ใส่ซิมไม่ได้นะคะ ก็เลือกความลื่นไหลให้ อ่า ตรงกับการใช้งานนะจ๊ะ โอเค ไปแล้วนะ ถ้าใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ ปึ๊บ เดี๋ยวแอดมินให้ดู อันที่มีปากเคลื่อนไหวเนาะ จะได้ดูว่าปากตรงหรือเปล่า ปึ๊บ
แต่ก็เข้าใจ แต่คงเป็นเพียงได้แค่มองตา อยากจะกอดเก็บเธอไว้ แต่พบกันเมื่อสาย ไม่อยากจะแย่งใคร น่าจะเจอกันมาตั้งนาน ก่อนที่เธอจะเป็นของใคร อยากให้มัน
อ่า ปากกับเสียงตรงกันนะคะ อย่างที่บอกคือถ้าเราเลือกสเปคสูง ซี พี ยู สูงนะคะ การประมวลผลดีก็จะทำให้การเล่นแอปต่างๆ smooth แบบนี้นะคะ โอเค ไปแล้วนะ บ๊ายบายจ้า